จังหวัดหนองคาย อากาศหนาวเย็น ดอกบัวแดงเริ่มโผล่พ้นน้ำบานสะพรั่ง จังหวัดหนองคาย อากาศยังหนาวเย็นต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ส่งผลดีต่อดอกบัวแดงในวังบัวแดง พื้นที่กว่า สองพันหกร้อย ไร่ ในเขตสองตำบลของอำเภอเมืองหนองคาย ที่เริ่มออกดอกบานสะพรั่งสวยงาม รับอากาศที่หนาวเย็นยามเช้า ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองหนองคายไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติแต่ไม่มีเวลามาก จากการที่สภาพอากาศในจังหวัดหนองคาย หนาวเย็นต่อเนื่องหลายวัน ได้ส่งผลดีต่อดอกบัวแดงที่วังบัวแดง ได้เริ่มโผล่พ้นน้ำบานสะพรั่งสวยงาม ในพื้นที่กว่า สองพันหกร้อย ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ในเขตสองตำบล คือตำบลปะโคและตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ซึ่งดอกบัวแดงได้เริ่มโผล่พ้นน้ำมารับอากาศเย็น ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ช่วงนี้ดอกบัวแดงได้โผล่พ้นน้ำออกมารับอากาศเย็นหนาแน่นสวยงามมากขึ้น และมีแนวโน้มหนาแน่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะหนาแน่นสวยงามเป็นพิเศษ ซึ่งจุดที่ดอกบัวแดงหนาแน่นกว่าทุกจุดคือ ที่บริเวณบ้านหนองบ่อ ตำบลปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวที่ไม่มีเวลาในการเดินทางไปท่องเที่ยวไกลๆอย่างที่อำเภอสังคม ที่ห่างจากตัวเมืองหนองคายกว่าร้อยกิโลเมตร แต่อยากสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ก็ได้เลือกที่จะเดินทางไปล่องเรือชมดอกบัวแดงในวังบัวแดง ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองหนองคายไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร เส้นทางก็สะดวกสบายตลอดทั้งสาย ตั้งแต่ตัวเมืองจนถึงวังบัวแดง รถทุกชนิดเดินทางเข้าออกไปได้ถึงวังบัวแดงได้เลย และยังมีป้ายแนะนำตลอดเส้นทาง ซึ่งบัวแดงจะอยู่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความงาม ไปจนถึงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ เวลาที่เหมาะสมในการชมดอกบัวเป็นช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ชาวบ้านในชุมชนได้ช่วยกันทำโป๊ะไว้กลางน้ำ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป เก็บความสวยงามไว้เป็นที่ระลึก พร้อมมีเรือกว่า สิบ ลำ ขนาดความจุ สองถึงสี่ คนต่อลำ ไว้บริการให้นักท่องเที่ยวได้ล่องชมความงามของดอกบัวแดงอย่างใกล้ชิด คิดค่าบริการผู้ใหญ่คนละ ห้าสิบ บาท เด็กโต ยี่สิบห้า บาท ส่วนเด็กเล็กฟรี พาล่องชมวังบัวแดงอย่างจุใจ ใช้เวลาในการล่องเรือไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง อีกทั้งยังมีเสื้อชูชีพ ป้องกันความปลอดภัยให้สวมใส่กันทุกคน นายสมปองชัยคำ อายุ หกสิบสอง ปี ชาวบ้านหนองบ่อตำบลปะโค ที่ให้บริการเรือชมวังบัวแดงบอกว่า
ตรงนี้เขาเอิ้นวังบัวแดงครับ
ครับมันอยู่พื้นที่ตรงไหนครับที่เฮามาเบิ่งกันตอน
พื้นที่ของเราก็อยู่บ้านหนองบอเขตตำบลปะโคครับ
ครับผม ตรงนี้บัวของเฮาแตกต่างจากหม้องอื่นจั่งใดแหน่ครับ
ก็แตกต่างที่ว่ามันก็ขึ้นหนาแน่นแล้วว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวเขาก็มาแต่ละคนก็พอใจที่ว่าบัวงามบัวสวย
เออ
แล้วก็ดอกใหญ่
อืมมันอยู่ไกลจากตัวเมืองบ่ตรงนี้นะ
ก็ประมาณยี่สิบโลครับจากตัวเมืองออกมาครับ
บ่เกิ แม่นบ่ก็ถือว่าบ่ไกลเนาะ
ครับผม
หนทางสะดวก ในส่วนของเรือที่ให้บริการตอนนี้มีน้อยหลายส่ำใดราคาบริการเราคิดจั่งใดกันครับ
ก็เรือตอนนี้เรือเขาก็มีอยู่สิบเอ็ดลำครับ
ครับผม
ค่าบริการก็คันนั่งคนเดียวก็ร้อยบาทครับ
ครับผม
ถ้าสองคนขึ้นไปก็คนละห้าสิบบาท
อืม
สินะครับ
ครับ แล้วในส่วนของลำหนึ่งนี่เรานั่งได้เต็มที่จักคนครับที่เราความปลอดภัยนี่นะ
ลำหนึ่งนี่ก็ ความปลอดภัยเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ได้นั่งได้สองถึงสามสี่คนก็ได้ครับเพราะมันมันก็มีลำน้อยลำใหญ่ครับ
รวมรวมคนพาย อ๋อ มีลำน้อยลำใหญ่
ครับผม
ลำใหญ่สุดก็เต็มที่ก็สี่คน
ครับผม
อันนี้รวมคนพายนำบ่หรือว่าบ่เกี่ยวคนพาย
ก็ร่วมคนพายน้ำก็เป็นหาครับ
อ๋อคนพายนำเป็นห้าระยะทางในการที่เราพาพายเรือเบิ่งนี่มันไกลไกลส่ำใดครับใช้เวลาโดนปานใด
คือใส่เวลากับประมาณสามสิบนาทีขึ้นไปครับระยะทางกับกิโลครึ่งครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
จุดที่บัวหนาแน่นตอนนี้คืออยู่จุดใดแน่ครับที่
ก็อยู่จุดทั้งในพุ่นล่ะครับพุ่นทั้งในในเข้าไปพุ่นนะครับ
เออ ก็ถือว่าในเขตของหนองบอ
ก็เขตของหนองบอของวังบัวแดงของเฮาครับ
อืม ช่วงเวลาในการเบิ่งบัวแดงนี่คือช่วงเวลาใดเนี่ยล่ะไม่ระยะเวลาเบิ่งไปฮอดเดือนใดได้
ก็ ระยะเวลาขั้นจะมาเบิงบัวขั้นขั้นสมมติว่ามาเที่ยวก็มาตอนเช้าครับ
ครับ ครับผม
ตอนเช้ากับเวลาหกโมงเช้าขึ้นมาหาเที่ยงครับ
ครับ ครับผม
ฮอดเที่ยงบัวก็จะหุบ
ครับผม และเราสามารถเบิ่งไปฮอดเดือนใดได้ครับ
สามารถเบิ่งไปฮอดเดือนมีนาเมษาพุ่นล่ะครับ
อืมอยู่ที่สภาพอากาศนำ
อยู่ที่สภาพอากาศของ
ปกติบัวที่ตรงนี้มันจะเริ่มหนาแน่นเต็มที่สวยงามอีหลีช่วงเดือนใดครับ
กุมภาไปหามีนาครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
อืมเอาอยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยนิดนึง
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเบิ่งแวะส้มบัวแดงบ้านหนองบอหรือว่าวังบัวแดงของเฮานะครับ
ถ้าเกิดไปมาจั่งใด ครับผม
มาเบิ่งความสวยงามของชุมชนของหนองบอจังซี่นะครับ
ครับผม วิถีชุมชนบ้านเราเนาะ
วิถีชุมชนของบ้านเฮาว่ามันจะเป็นแบบใดของ
อืม
คนอีสานว่าไป
ครับ
คนทั้งภาคกลางมากอะอยากให้มาแวะเบิ่งซะก่อนค่อย
ครับผม
กลับไปจังซี่นะ
ครับ เห็นหม้องนี้มีนกอิหยังนำหลายค่อนข้างหลายเป็นจั่งใดครับความอุดมสมบูรณ์
นกก็มีนกกระย่างขาวกระย่างดำก็มีครับแบบนกหยังกะล่ะภาษากลางเพิ่นก็ว่านกหยังผมก็บ่ฮู้เนาะ
เออเห็นมีนกเป็ดน้ำนกหยังก็มีเนาะ
ผมก็ เป็ดนกเป็ดน้ำก็มีนกเหกนกหยังบ้านเฮานี่แหละครับนก
อืมก็
อีหลุ่มอีหยังไปจังซี่ล่ะคันเอิ้นภาษาอีสานเฮาเนาะ
แม่นบ่ครับ เอาง่ายคือมีนกหลากหลายชนิดที่เราเบิ่งอยู่ใกล้ๆกับหนองนี่ล่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจจะไปชมความงามของดอกบัวแดงที่วังบัวแดง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อสำรองเรือที่จะให้บริการล่องชมวังบัวแดงได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หก ห้า ห้า หนึ่ง แปด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน